นี่น้ำมันนี่เลยก็คือใช้ได้เลยป่ะครับ
ไม่ได้ค่ะ ต้องเอาไปต้มอีกรอบนึง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องไปต้มน้ำมันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ต้มอยู่หลังองค์พระเนี่ยพี่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นี่คือเราเรากำเราเราปั้นบีบน้ำน้ำมันออก นี่ใกล้จะโอเคแล้วเนาะ
เข้าใจเข้าใจมาเนี่ย
อ่า
อ๋อหนูกลวยให้อยู่แล้ว
ผมว่าร้อนอ่ะร้อนใช่ไหมครับ ผมไม่ร้อนเท่าไหร่
เย็นแล้ว
เนาะอันอันนี้อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ร้อนป่ะครับร้อนไหมครับ
เย็นแล้วค่ะ
เย็นแล้วนะเย็นแล้วนะ
ค่ะ
อ่าเมื่อเมื่อกลางวันได้ได้ทำป่ะครับ
ทำค่ะ
อ่า
มามากวน ป้ามากวน
ได้ทำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าเป็นความรู้สึกไงครับวันนี้
ดี
เคยเคยทำมาก่อนไหม
เคยค่ะ
เคยทำทุกปี
ไม่ไม่ทุกปีอะค่ะ แต่ว่ามาทีไรก็ชอบกวน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ แบบว่า เหมือนมีกำลังอะ
คนช่วยกันเยอะๆรู้สึกไง
ดีอะพร้อมเพรียงกัน
เออแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องบุญเลยเนาะ
ค่ะได้บุญได้บุญมากด้วย
เออได้บุญได้บุญ เท่ากับว่าพวกเรามีส่วนในการสร้างพระธาตุองค์ใหม่ด้วยนะเพราะว่าเขาถวายสร้างพระธาตุ
อ๋อค่ะค่ะ
เขาตั้งไว้ที่ห้าแสน เพราะปีที่แล้วได้ประมาณเกือบสี่แสน
แต่ปีที่แล้วอะ
แต่ว่าปีที่แล้วมันน้อยกว่านี้
น้อยน้อยกว่าซื้อไม่ทันเลยอะเช้ามา